ออกกำลังกายก็แล้ว คุมอาหารก็แล้ว แต่ทำไมยังน้ำหนักไม่ลงสักที โดยเฉพาะคนไข้ที่มีลิ้นบวมๆแบบนี้นะครับ กลุ่มพวกนี้ก็จะเริ่มมีอาการปวดเมื่อยตัวนะครับ ไม่ค่อยสบายตัว บางทีเขาแยกไม่ออกด้วยซ้ำนะครับ ว่าตอนนี้เขาอ้วนหรือว่าเขามีสภาวะบวมน้ำนะครับ รู้หรือไม่ครับว่าใน 1 วันนี้เราบริโภคโซเดียมได้ไม่ควรเกิน 2,000 มิลลิกรัมนะครับ โซเดียมมากเท่าไหร่เนี่ยร่างกายก็จะพยายามเรียกหาน้ำมากขึ้น เราก็ต้องดื่มน้ำมากขึ้นนะฮะ พอเราดื่มน้ำมากขึ้นร่างกายก็สะสมน้ำมากขึ้น เราก็บวมน้ำได้นะครับ วันนี้ลองดูตัวบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปตัวนี้นะครับ ตารางโภชนาการบอกว่ามีปริมาณโซเดียม 3,550 มิลลิกรัม เยอะมากนะครับ 1 วันเราไม่ควรเกิน 2,000 ใช่ไหมฮะ แต่ตัวบะหมี่ตัวนี้มี 3,550 มิลลิกรัม แสดงว่าทานบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปชามนี้เนี่ย 1 ชามนะครับ ไม่ต้องทานอะไรแล้วนะครับทั้งวัน ปลากระป๋องกระป๋องนี้เนี่ย บริโภค 1 กระป๋องนะ เขาให้ปริมาณโซเดียมถึง 60% นะครับ มีคนไข้ถามว่าแล้วหมอจะทำยังไงดีถ้าเกิดอยากจะลดการบวมน้ำนะครับ มีสมุนไพรอยู่ตัวหนึ่งที่ค่อนข้างน่าสนใจนะฮะ ลองหาซื้อได้ตามร้านขายยาทั่วไปก็คือตัวนี้ฮะ ชื่อเขาก็คือปักคีนะครับ ปักคีนี่มีงานวิจัยเยอะมากนะครับ เกี่ยวข้องกับเรื่องของการช่วยขับน้ำนะครับ ช่วยขับโซเดียมทางปัสสาวะ แล้วก็ที่ดีกว่านั้นก็คือว่าเขาเป็นยาต้านชราได้ด้วยนะครับ มีสรรพคุณคล้ายโสม รับประทานแล้วก็จะค่อนข้างรู้สึกมีกำลัง ทำให้เม็ดเลือดแดงจับออกซิเจนได้ดีขึ้น ทำงานแล้วก็ไม่ค่อยเหนื่อยนะครับ บำรุงปอดกระตุ้นภูมิคุ้มกันนะ เป็นสมุนไพรที่อันดับต้นๆในแพทย์แผนโบราณที่เขาใช้กันด้วยนะครับ ใครมีปัญหาเรื่องตัวบวมน้ำวิ่งก็แล้วคุมอาหารก็แล้วทำยังไงก็ไม่ลงสักทีลองปรึกษาดูนะครับ บางทีคุณอาจจะไม่อ้วนแต่คุณบวมน้ำครับ